สหกรณ์เป็นองค์กรธุรกิจที่เป็นที่พึ่งของสมาชิกในการแก้ไขปัญหาด้านการประกอบอาชีพการยกระดับความเป็นอยู่ให้แก่สมาชิกและครอบครัว ให้อยู่ดีกินดีมีความเป็นธรรมสังคมมีความสันติสุขและเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันสหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัดได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เดิมได้รับจดทะเบียนในชื่อสหกรณ์การเกษตรพญาโค้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และต่อมาได้รับจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัดเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อแรกตั้งมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน มีทุนเรือนหุ้นเมื่อแรกตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ครอบครัว มีทุนดำเนินการ สองร้อยสี่ ล้านบาทเศษ สหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัด ตั้งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก หมู่ แปด ตำบลคลองทรายขาว อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง อยู่ห่างจากตัวเมืองพัทลุงประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร มีพื้นที่ดำเนินงานในอำเภอกงหรา ประกอบด้วย ห้า ตำบล สี่สิบ หมู่บ้าน สมาชิกมีทั้งไทยพุทธและอิสลาม สภาพทั่วไปของอำเภอกงหรา นับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และสมาชิกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร ทำสวนยาง สวนผลไม้ สวนปาล์มน้ำมัน ทำนา และเลี้ยงสัตว์ ในอดีตสหกรณ์ก็ได้ประสบปัญหาต่างๆ มากมาย แต่ตลอดระยะเวลา สี่สิบหก ปี ด้วยความตั้งใจของคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ ที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใสตลอดถึงแรงศรัทธาที่สมาชิกมีต่อสหกรณ์จากอาคารหลังเล็กๆในพื้นที่ไม่มากนักทำให้สหกรณ์ได้ซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นจากที่ดินที่ตั้งอาคารเดิมเพื่อสร้างอาคารหลังใหม่ในมูลค่า เจ็ด ล้านเศษซื้อด้วยเงินทุนของสหกรณ์เองเป็นอาคารสำนักงานสองชั้น อาคารชั้นสองประกอบด้วยห้องประชุมขนาดจุผู้เข้าร่วมประชุมได้ประมาณ สามร้อย คน และชั้นล่างเป็นห้องทำงานเพื่อให้บริการสมาชิกและด้านข้างมีอาคารตลาดเพื่อรองรับสินค้าเพื่อมาจำหน่ายให้กับสมาชิกทั้งหมดนี้เกิดจากแรงศรัทธาและความเชื่อใจของสมาชิกที่มีต่อสหกรณ์ การเสริมสร้างสวัสดิการให้กับสมาชิก สหกรณ์ตระหนักถึงความสำคัญของสมาชิกให้สมาชิกและบุคคลในครอบครัวได้รับสวัสดิการต่างๆอย่างทั่วถึงมีความเป็นอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยตั้งแต่เกิดไปถึงการเสียชีวิตดังนี้ การเปิดบัญชีเงินฝากให้กับบุตรสมาชิกและเด็กแรกเกิดสมาชิกที่คลอดบุตรสหกรณ์ได้เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ซึ่งจำนวนบุตรที่ได้รับสวัสดิการไม่เกินสองคน สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับบุตรสมาชิก สหกรณ์ตระหนักถึงการได้รับการศึกษาของบุตรสมาชิก โดยจะสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับบุตรสมาชิกที่เรียนดีและมีความประพฤติดีเรียบร้อยเป็นประจำทุกปี ค่ารักษาพยาบาลเมื่อสมาชิกเจ็บป่วย กรณีสมาชิกและคู่สมรส และบุคคลในครอบครัวค่ารักษาตัวในโรงพยาบาลประเภทผู้ป่วยในให้มีสิทธิ์ได้รับค่ารักษาพยาบาลได้สวัสดิการชราภาพ สวัสดิการเงินสงเคราะห์ศพให้กับสมาชิกและบุคคลในครอบครัวสำหรับด้านสาธารณประโยชน์และชุมชน สหกรณ์เป็นองค์กรหนึ่งที่อยู่คู่กับชุมชนและมีส่วนช่วยในการพัฒนาท้องถิ่นชุมชน โดยให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในชุมชนโรงเรียนวัดโรงพยาบาลโดยจะส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมกีฬาของนักเรียนเยาวชนและกีฬาในหมู่บ้าน สนับสนุนการจัดกิจกรรมทางด้านขนบธรรมเนียมประเพณีแก่ชุมชนทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามและร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนและหน่วยงานอื่นและร่วมกิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติเป็นประจำทุกปี ด้านส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกเพื่อให้สมาชิกกินดีอยู่ดีมีความสุขมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้จากสถานการณ์ปัจจุบันสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเกิดภัยธรรมชาติปัญหาด้านเศรษฐกิจและสถานการณ์โรคระบาดส่งผลให้สมาชิกมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ไม่สามารถส่งชำระหนี้ได้ตามกำหนด มีปัญหาหนี้สินเพิ่มขึ้น สหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัด จึงได้ส่งเสริมให้สมาชิกมีอาชีพเสริมที่ทำให้สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิก ด้วยการสนับสนุนด้านเงินลงทุนในการประกอบอาชีพปัจจัยการผลิตต่างๆให้กับสมาชิก ด้านการบริหารและการจัดการของสหกรณ์ สหกรณ์มีการกำหนดแผนพัฒนาสหกรณ์ ในการกำหนดทิศทางในการพัฒนาภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการทั้งหมด เก้า คนและฝ่ายจัดการ สิบ คนและมีผู้ตรวจสอบกิจการ หนึ่ง คน
ครับสวัสดีครับกระผมนายบุญภพ บังกรเนียมประธานกรรมการสหกรณ์ ตัวแทนพี่น้องสมาชิกสหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัดและคณะกรรมการ ตระหนักถึงความอยู่ดีกินดีของสมาชิก ให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสหกรณ์ ครบทุกด้านโดยเน้น นโยบายพัฒนาบุคลากร สอง พัฒนาองค์กร สาม พัฒนาธุรกิจและบริการ สี่ สร้างเสริมสวัสดิการ สมาชิก และที่ขาดจะไม่ได้คือการเชื่อมโยงเครือข่าย ทุกส่วน และเน้นถึงชุมชนให้มากที่สุดเพื่อให้ สมาชิกเกิดความเชื่อมั่นและสามารถเป็นที่พึ่งของเขาและชุมชนสืบไป ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันสมาชิกประสบปัญหา เศรษฐกิจข้าวของมีราคาสูงขึ้นภัยธรรมชาติ และการแพร่ระบาดติดเชื้อโควิดทำให้สมาชิกได้รับความเดือดร้อนมีรายได้ไม่เพียงพอในการใช้จ่ายและไม่มีเงินส่งชำระหนี้ ทางฝ่ายบริหารเองก็มีนโยบาย ส่งเสริมอาชีพ การปลูกพืชระยะสั้น การเลี้ยงสัตว์เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกโดยสหกรณ์ได้สนับสนุน ทุนช่วยเหลือ ในในการประกอบอาชีพให้กับสมาชิก ได้หมุนเวียนนำเงินไปใช้จ่าย โดยเสนอโครงการและผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการ
การพัฒนาธุรกิจและบริการสหกรณ์มุ่งเน้นการทำธุรกิจกับสมาชิกเป็นสำคัญ เพื่อให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจและเกิดให้ประโยชน์และความพึงพอใจสูงสุดกับสมาชิก
ค่ะในส่วนของฝ่ายจัดการนะคะก็ได้ดำเนินงานไปตามนโยบายของคณะกรรมการ ซึ่งสหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัด มีธุรกิจด้วยกันสี่ธุรกิจค่ะ ธุรกิจที่หนึ่งก็คือธุรกิจการให้บริการด้านสินเชื่อค่ะ โดยสมาชิกจะทำการขอกู้เงินกับ ทางฝ่ายสินเชื่อ ซึ่งทั้งนี้ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขตามกฎเกณฑ์ที่สหกรณ์กำหนด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ระยะสั้น เงินกู้ระยะปานกลาง เงินกู้ระยะยาว แล้วแต่วัตถุประสงค์ของการขอกู้ของสมาชิก แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกินวงเงินสูงสุดอยู่ที่ สองล้านบาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยที่สมาชิกต้องชำระนั้นต้องเป็นไปตามประกาศและหลักเกณฑ์การจัดชั้นสมาชิกของสหกรณ์ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามชั้น ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันไป ธุรกิจการให้บริการด้านเงินรับฝากสหกรณ์ได้ให้บริการด้านเงินรับฝากให้กับสมาชิกและสมาชิกสมทบ มีอยู่ด้วยกันสามประเภทก็คือเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากสัจจะออมทรัพย์ เงินฝากพิเศษ ซึ่งทางนี้อัตราดอกเบี้ยจะเป็นไปตามประกาศของสหกรณ์ สมาชิกให้ความเชื่อถือกับสหกรณ์และนำเงินมาฝากกับสหกรณ์เพื่อเป็นทุนในการบริหารจัดการ ซึ่งจะทำให้สหกรณ์ไม่ต้องไปกู้เงินกับสถาบันการเงินอื่นนะคะ สาม ธุรกิจการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัด ได้นำสินค้ามาจำหน่ายให้กับสมาชิกตามความต้องการของสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย อาหารสัตว์ ข้าวสาร น้ำดื่ม สินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ไฟฟ้า และเครื่องมือการเกษตรต่างๆ ในราคาที่เป็นธรรม และสมาชิกที่ซื้อสินค้ากับสหกรณ์ไม่ได้สูญเปล่า สิ้นปีสหกรณ์จะมีเงินเฉลี่ยคืนให้ตามส่วนธุรกิจด้วย ธุรกิจตัวที่สี่นะคะ ธุรกิจรวบรวมผลผลิตของสมาชิก ซึ่งจะเกิดขึ้นในฤดูการผลิตที่จะถึงนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีของสหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัด ได้รับเงินงบประมาณ จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ เนื่องจากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวนเงิน สอง ล้านกว่าบาท ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางด้านการตลาด ยานพาหนะ ขนส่ง และอาคารศูนย์เรียนรู้ เพื่อเป็นที่แลกเปลี่ยนรวมกันซื้อรวมกันขายสินค้า ผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิก ทั้งนี้ฝ่ายบริหารและฝ่ายจัดการตระหนักอย่างยิ่งว่า จะดำเนินงานโดยการพัฒนาสหกรณ์ให้อยู่คู่กับสมาชิกและชุมชนตลอดไป ดังวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ที่ว่า เป็นองค์กรธุรกิจยึดหลักธรรมาภิบาล มุ่งบริการพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกและชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ เห็นได้ถึงการพัฒนาสหกรณ์มีความเข้มแข็งและพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ในด้านต่างๆให้ผู้มาใช้บริการสหกรณ์มีความพึงพอใจและได้รับประโยชน์ซึ่งทั้งหมดเกิดจากทุกฝ่ายได้ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ผู้เป็นเจ้าของและเป็นผู้ใช้บริการมีความศรัทธาและมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆคณะกรรมการทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการพัฒนาสหกรณ์ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน อีกทั้งบุคลากรมีความรู้ความสามารถมีใจรักในการบริการตลอดถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนให้คำแนะนำด้วยดีตลอดมาสหกรณ์การเกษตรกงหราจำกัดขอขอบคุณสวัสดีครับ